โครงการเพิ่มประสิทธิภาพและลด downtime โรงไฟฟ้าเชื้อเพลิง RDF ขนาด 60 เมกะวัตต์ บริษัท ทีพีไอ โพลีน เพาเวอร์ จำกัด เพิ่มประสิทธิภาพ CFBF Boiler เพื่อยืดเวลาการเดินเครื่องต่อเนื่อง ด้วยชุดอุปกรณ์ยิงทำลายคราบเถ้าแข็ง ชนิดเคลื่อนย้ายได้ โรงไฟฟ้าเชื้อเพลิง RDF ของบริษัท ทีพีไอ โพลีน เพาเวอร์ จำกัดมหาชน มีการใช้งานหม้อไอน้ำชนิด Circulating Fluidized Bed Combustion Boiler CFBC Boiler ซึ่งประสบปัญหาการเกาะจับของคราบเถ้าแข็งที่เกิดขึ้นที่ผิวแผงท่อแลกเปลี่ยนความร้อน โดยเฉพาะแผงท่อชั้น superheater และการอุดตันของท่อถ่ายน้ำทิ้งเถ้าหนัก ออกจากห้องเตาเผาของหม้อไอน้ำ ทำให้ต้องหยุดเดินเครื่องหม้อไอน้ำเพื่อทำความสะอาดทุก 20 วัน สูญเสียรายได้จากการผลิตไฟฟ้า และค่าใช้จ่ายในการจ้างแรงงานสูงถึง 68 ล้านบาทต่อเดือน บริษัทจึงมีแนวคิดที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยได้ออกแบบสร้างชุดอุปกรณ์ยิงทำลายคราบเถ้าแข็ง ชนิดเคลื่อนย้ายได้ Removable Soot Blower ใช้หลักการระเบิดของก๊าซอะเซทิลีนที่ไม่เสถียรและผลของการสะท้อนกลับของคลื่นความดันในบริเวณแคบๆของพื้นที่ระเบิดที่สามารถก่อให้เกิดคลื่นความดันเพิ่มขึ้นได้ถึง 40 เท่าของความดันก๊าซก่อนระเบิด ยิงสลายป้องกันไม่ให้เกิดคราบเถ้าแข็งเริ่มก่อตัวขึ้นณตำแหน่งที่ต้องการแบบเฉพาะเจาะจง ตั้งแต่เริ่มเดินเครื่องและตลอดระยะเวลาที่เดินเครื่อง รวมถึงขยายท่อระบายทิ้งเถ้าหนักให้ใหญ่ขึ้น และเปลี่ยนเครื่องระบายความร้อนเถ้าหนักให้มีขนาดใหญ่ขึ้น โครงการใช้เงินลงทุนประมาณ 140 ล้านบาท สามารถยืดเวลาการเดินเครื่องต่อเนื่องเป็น 10 เดือนหรือ 15 เท่าของเดิม และยังทำให้ประสิทธิภาพเชิงความร้อนของโรงไฟฟ้าเพิ่มสูงขึ้น 2.55% ส่งผลให้โรงไฟฟ้าผลิตไฟฟ้าได้เพิ่มขึ้น 260 ล้านหน่วยต่อปี หรือเทียบเท่าการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกประมาณ 28,000 ตันคาร์บอนไดออกไซด์ จึงมีระยะเวลาคืนทุนเพียง 1.84 เดือน